ยาเสพติดมาเป็นสิบๆ ปี แล้วเขาเกิดอาการคลุ้มคลั่งนะคะ จะทำร้ายตัวเองค่ะ คือเราจำเป็นต้องเบลอภาพ แต่ว่าจริงๆอ่ะภาพที่ไม่เบลอคือเขาเอามีดมาจี้ท้องตัวเองนะคุณผู้ชม จะทำร้ายตัวเอง นายธวัชชัยอายุ 37 ปีถือมีดไว้ในมือทั้งสองข้าง แล้วจ่อไปที่ท้องตลอดเวลา นี่เป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิอยู่แถวๆบ้านเขาเองนะคะ มีตำรวจเนี่ยพร้อมกับเหล็กไม้งามคุมเชิงดู โดยมีนางพิไลพรบุญเกิน ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 1ตำบลนาฝายเข้าไปเจรจานี่ ผู้ใหญ่บ้านหญิงท่านนี้ถือว่าเป็นฮีโร่เลยนะ เข้าไปเจรจาเอาน้ำดื่มไปให้ ก็ไปคุยจนสุดท้ายเนี่ยธวัชชัยก็วางใจ จังหวะที่เข้าไปประชิดตัวก่อนที่ผู้ใหญ่บ้านหญิงจะกล่อม จนสุดท้ายแล้วธวัชชัยทิ้งมีด พอทิ้งมีดจังหวะนั้นล่ะค่ะตำรวจถึงได้เข้าไปควบคุมตัวผู้ก่อเหตุได้
กูก็มั่นใจนะมึง ครับ เพราะฉะนั้นน่ะ เขามั่นใจกันเนี่ย มันบ่มีอีหยังเนี่ย อ้ายถึงบอกว่า มึงเอาวางลงตอนนี้ กูก็สบายใจ กูก็ไปของกูได้ เออ เอาถิ่มไปไกลๆ เออ แค่นั้นเอง
เนี่ยทิ้งไปไกลๆหมายถึงว่าเอามีดทิ้งไปไกลๆนะ เชื่อใจนะมาสำหรับธวัชชัยตรวจสอบประวัติคือเขาติดยาบ้ามาเป็น 10 ปีค่ะไม่ยอมทำงานได้แต่ขอเงินพ่อแม่ไปซื้อยาบ้ามาเสพไปวันๆวันไหนไม่ได้เงินก็จะคลุ้มคลั่งหลอนจากฤทธิ์ยาบางทีนะ จุดไฟขู่จะเผาบ้านด้วยบางทีจุดแล้วดับได้บางทีขู่ว่าจะจุดสุดท้ายนำตัวไปรักษาต่อไปอันนี้เป็นเหตุการณ์นะที่จังหวัดชัยภูมิไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์อันนี้เกิดขึ้นหน้าโรง